ถ้ารักคุณผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าคุณรักผมผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
Walking through a party in the county jail. The prison band was there and they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing, let it rock. Everybody let it rock.
สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับพวกเรารายการ CMLive ครับผม ซิบหาย
วายป่วง
โอเคครับผม แล้ววันนี้พวกเราอยู่ที่งาน
งานเนี้ย
งานอะไรครับ
งานเนี้ย
งานอะไรเหรอครับ
กับงานเนี้ยครับ
ที่คุณจะเอากับผมเหรอครับ
สักกำบอก
โอ้โห งานอะไรครับ
งานเนี้ยเนี่ยเนี่ยคุณดูป้ายดิคุณดูป้ายดิเนี่ยงาน
อ๋อ
งานเนี้ยของวิจิตรศิลป์
งานชื่องานเนี้ยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเขามีธีมยังไงครับ
ทีมงานก็ทีมงาน
คืออะไรครับผม
Rock
Rock
and Roll
โอ้โห Rock and Roll แล้วไม่ใช่ roll ธรรมดาแล้วครับ roll ใบเตยครับผม
ก็คิด
โอเคแล้วเข้าเข้าไปชมในงานดีกว่าครับ
ครับผมมีอะไรสนุกสนุก
Lord Almighty, I feel my temperature rising. Higher, higher, it's burning through to my soul.
ครับผม และตอนนี้ครับเรากำลังจะไปหาเป้าหมายในการนำภารกิจของเรานะครับ ตามมาครับผม
เจอกัน
Higher, higher, it's burning through to my soul. Girl, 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 you gonna set me on fire. Mm. My brain is flaming.
พี่เขาบอกว่าพี่เขามาจากอเมริกานะครับ
ไม่ใช่ครับลำลูกกา
อ๋อลำลูกกาครับลำลูกกา
พากันไปไหนครับ
เย้ถามเลยครับชื่องานทำไมต้องชื่องานนี้ครับผม
ก็เพราะว่าจริงๆ
เอาอันนี้ออกครับอันนี้ครับ
คือมันมันเริ่มมาจากสมัยก่อนคณะวิจิตรศิลป์เราจะมีงานชื่องานลานวัฒนธรรมครับผมเป็นตลาดขาย คือเราอยากจะเปลี่ยนอะไรที่มันโอเคกว่าชื่องานลานครับ ผมเลยคิดขึ้นมาว่า ไปไหนไปงานเนี้ยอ่ะมันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นงานเนี้ยครับผมและหวังว่าให้มันจะอยู่ต่อไปนะครับผม
โอเคครับแล้วในงานมีอะไรบ้างครับพี่ครับ
ในงานก็จะมีการเปิดสินค้าขายสินค้าเกี่ยวกับศิลปะต่างๆนานานะครับผมและด้านหลังของเราก็จะเป็นมีดนตรีการแสดงดนตรีนะครับผม แล้วก็จะมีหลายอย่างครับมีทั้งของกินอาหารของใช้เครื่องดื่มอะไรมีทุกอย่างครับผม
ครับผมโดยเฉพาะผู้หญิง
แอลกอฮอล์หน่อยครับ
ผู้หญิงฮะ
ผู้หญิงก็เยอะครับผู้หญิงก็
วันนี้
ตามเนี้ยครับ
วันนี้เป็นเป้าภารกิจของผมครับ
ผมสงสัยอย่างถ้าไม่ชื่องานเนี้ยครับพี่จะใช้ชื่องานว่าอะไรครับ
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ก็คงจะใช้ชื่อเดิมมาอันนี้จริงสาระแล้วนะครับผม
ครับผม
จริงๆก็อาจจะใช้ชื่อเดิมแต่ว่ามันอยากที่จะทำอะไรที่มันโอเคหน่อยครับก็เลยเปลี่ยนชื่อลองเปลี่ยนชื่อดูครับเป็นการทดลองงานเพราะว่าเป็นปีแรกด้วยที่เปลี่ยนใช้ชื่อนี้ จริงๆงานมันชื่องานลานนะครับจริงๆ
ครับครับ
Girl, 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 you gonna set me on fire. Mm. My brain is flaming, I don't know which way to go.
มากันกี่มากันกี่คนครับ
สามคนค่ะ
สามคนหนึ่งสองสาม
เอ้ยแต่คุณคุณผมว่าไม่ใช่คนนะฮะ
หก ทำไมครับ
ผมว่าเป็นนางฟ้านะครับ เอ๊ะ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  เอ๊ะ อ่าไม่ทราบว่าปีกหายไปไหนอะครับ เป็นนางฟ้าต้องมีปีกด้วย
ขอโทษสำหรับความบกพร่องของเพื่อนผมนะครับ ชื่อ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 อะไรครับ
ฟ้าค่ะ พิมพ์ค่ะ
อะไรนะครับ
พิมพ์ค่ะ ขนุน ขนุน
อยู่วาลีเรียกไปต่อไหน นั่งคุยกันปะ
น้องเขาจริง
ต่อวิจิตรมชเหรอจริงดิขอเบอร์รอเลยได้ไหมเนี่ย
ไอ้ยา
ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ตรงหน้าเวทีแล้วเนาะ
จากใบตองใบจาก ก็จะมีเสียงสับ
เราก็
มันไม่ใช่ไหมเขา
เจอสาวสวยทั้ง
มันอย่าง
สามสี่นางเนาะ
อ้วนสู
ก็เราอยากรู้จักเขามากๆเลยนะ
นะคะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มแล้วค่ะ
น่ารักอ่ะ
เอกนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันนะฮะ
แต่แต่ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ตับของจริงนะคือตับสัก
สัมภาษณ์สดเลย ผมมาตั้งแต่เช้าเนาะผมก็อยากรู้ทีมงาน
เขาเริ่มห้าโมงมั้ยเดี๋ยวเจ้าแปดโมงพอดี
โอ้โอ้โอ้ ผมกัดโอกเลยอ่ะ ก็อยากจะถามนะครับว่าทีมงานนี้มันเป็นยังไงครับผม
ค่ะธีมงานนี้นะคะก็เป็นงานเอ่อธีมงาน Rock and Roll นะคะ เนี่ยค่ะ แต่งตัว Rock and Roll มาค่ะมาเต็ม
อ่าอ๋อผม งั้นผมก็ทำถูกแล้วผมเอาแยมโลมาด้วยนะครับ
โอเคค่ะจบค่ะ
แสดงว่าวันนี้แสดงว่าวันนี้แต่งถึงแล้วคือแบบว่าชีแบบว่า rock and roll ฉันก็มีเค้ก roll มันฟาร์มเฮาส์
อ่าอ่าคุณก็จะให้พูด
ประชาสัมพันธ์นะคะ
จะให้พูดอะไรก็ได้นะครับแล้วก็
รถ ไข่งองูสองหนึ่งสี่เชียงใหม่
ขอให้มีคำว่าเนี้ยในประโยคครับ
โอเคค่ะ
นะคะเป็นรถเก๋งจอดอยู่
ขอแรงๆนะฮะ จัดไปครับจัดไป
ประตูเกษตรขอย้ายรถด่วนขอบคุณครับ
แค่เนี้ยเหรอคะ
โอ้
สคริปต์
แรงอ่ะ
ขอไข่งองู
ครับ
ครับผมคนต่อไปครับเราเจอแล้วเป็นแม่ค้า น่ารักฮะจะถามว่าพี่พี่ขายอะไรครับ
ขายของเล่นโบราณนะคะเป็นของร้านยางไว้ลายอะค่ะ
ทำไมพี่ต้องขายของโบราณด้วยครับ
อ๋อก็จะได้แบบมันไม่ค่อยมีที่ไหนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่าตัวพี่นี่โบราณพอที่จะขายแล้วยังครับ
เอิ่มก็ก็ดูเอานะคะก็น่าจะสมัยใหม่อยู่เออ
เรียนเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่เนี่ยค่ะ
ไม่น่าถามนะก็ ก็วิจิตรนี่ไง ใช่ไหม
ใช่ วิทยา
นี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเหมียว
ชื่อเหมียว
สาขาชีววิทยาเกี่ยวเรียนเกี่ยวกับชีชีวิตใช่ไหม อยากมาใช้ชีวิตร่วมกับเราไหมครับ
เอิ่มเขิน
ไป
ถ้าถ้าให้เลือกสองคนนี้เลือกใครครับ
เลือกคนนี้
โอ้ยยา
เป็นเดือน
อ๋อเขาเป็นคนมีตำแหน่ง โอเคอ่ะ
มีเนี้ยอยู่ในประโยคเนาะ อ่า สาวสวยคุณจะพูดว่าไงครับ
อย่ามาลืม อย่าลืมมาซื้อของที่ร้านเนี้ยนะ
โอ้โห เราเราจะคิดค่าสปอนเซอร์ดีไหมฮะ
It was a night. Ooh, what a night it was. It really was such a night. Came the dawn, and my heart and her love, and the night was gone. But I'll never forget the kiss, the kiss, and
เรามาสัมภาษณ์แม่ค้าขายน้ำดีกว่าครับชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่มานอมค่ะ
เอาเอาดีๆฮะ เอาดีๆฮะหน้าหน้าก็เหมือนอยู่บนฉลากขวดอยู่นะครับ แม่ประนอมแม่ประนอม
ค่ะ ชื่อนอมค่ะ
อยู่ปีอะไรครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งเหรอเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
เป็นคนเมืองจันทร์ โอ้ย
ไปเข้าตีเมืองจันทร์
จันทร์จันทร์จันทร์ แล้ววาเลนไทน์นี่เที่ยวกับใครอ่ะ
ฮะ
วาเลนไทน์อย่าเที่ยวกับใคร
เที่ยวกิ๊กค่ะ มียังไม่มีแฟนแต่มีกิ๊กแล้วค่ะ
กิ๊กมีเยอะไหมครับ
ก็หลายโหลอยู่ค่ะ
เพิ่มอีกสองได้ไหม ในคณะวิจิตรกำลังเคยมาขอถามทางหน่อยได้ไหม ทางไหนที่จะได้เบอร์ครับ ให้ให้มีเนี้ยในประโยคอ่ะ
เจ๋งจริงเนี้ย
โอ้ยเจ๋งจริงเนี้ยต่อไปเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังส่งพิธีกรเราร้องคาราโอเกะครับ
จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน รักแม่ ผม control ได้ผม control ได้ อารมณ์ศิลปินมาแล้ว
ครับผมตอนนี้เราเจอเป้าหมายคนแล้วครับแต่งตัวเข้ากับทีมงานมากเราต้องไปสัมภาษณ์ที่เขาแล้วครับ ครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้นค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
วิจิตรศิลป์นี่แหละ
ปีอะไรครับ
ปริญญาโทปีสองค่ะ
ปริญญาโทปีสอง ไอ้ยานึกว่าปีสักปีสองให้พูดหนึ่งประโยคครับที่มีคำว่าเนี้ยในประโยค
จริงเหรอคะ รักเนี้ยเนี้ยรักนานๆค่ะ
รักใครครับ
รัก ว้ายแต่ละ รักทั้งสองคนเลย
ไอ้ยา ไอ้ยา
Oh, what a night. Ooh, what a night it was. It really was such a night. Came the dawn, and my heart and her love, and the night was gone. But I'll never forget the kiss, the kiss in the moonlight. Ooh, such a kiss.
ครับผมเป้าหมายต่อไปของเราครับ ให้ทายว่าอยู่ปีอะไรครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อออมอ่ะชื่อเซนเลิฟค่ะเซนเลิฟ
อ่าไม่ลืมชื่อตัวเองเหรอครับ
อ๋อมีหลายชื่อค่ะ มีสองชื่อ
อ๋อแต่ก่อนเป็นผู้ชายชื่อออมแล้วเปลี่ยนแปลงเพศมาชื่อ
เข้ามาคณะนี้แล้วชื่อเซนเลิฟค่ะ
เซนเลิฟ
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อเซนเลิฟครับ
เป็นชื่อประจำคณะ ค่ะ เขาจะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งทั้งนั้นเลย
แล้ว
อยู่อยู่ปีอะไรครับ
อยู่ปีสองค่ะ
ปีสองแล้วครับตอนนี้ร้อนไหม
ร้อนอยู่เบาๆทำไมคะ
ทำไมถึงร้อนรู้ไหมครับ เพราะกำลังทอดสะพานให้อยู่ พูดหนึ่งประโยคที่มีคำว่านี้ในประโยค
มางานเนี้ย มางานเนี้ย
จะมาทำไมเนี่ย
Ooh, what a night it was, it really was such a night. Came the dawn, and my heart in her love, and the night was gone.
แล้วตอนนี้เรามาเจอเป้าหมายครับ เป็นพี่คณะวิจิตรน่ารักมากเลยครับ เราถามชื่อพี่เลยครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฝ้ายค่ะ
อยู่ปีสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่แต่งตัวเข้ากับทีมงานหรือเปล่า
อ๋อ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามาทำงานตรงเนี้ยค่ะ
คิดว่ามีตรงไหนที่เข้าบ้าง
มีตรงไหนที่เข้าบ้าง เสื้อเป็นเสื้อของงานนี้ค่ะ
อ่า
เสื้อเนี้ย
ไหนไหนลองโชว์โชว์เสื้อข้างในดูดิฮะ
อ๋อเป็นเสื้อของงานเนี้ยนะครับ ประโยคอะไรก็ได้ที่มีคำว่าเนี้ยในประโยคครับ
มางานเนี้ยค่ะ
ผมจะสอนสำนวนไทยนะครับ ที่ผมได้จากวิชาไทยแลงเกวจ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ถ้าคุณรักผมอ่ะ ขอเบอร์หน่อยครับ
พี่เขาบอกว่าพี่เขามีแฟนแล้ว
เอ้า
คัดเลยคัดเลย
โอ้โห
It was a night. Ooh, what a night it was, it really was such a night.
เอาละครับตีนก็มาตีลังกาไปแล้วครับตีนแม่ฟาดใส่หูดังกัน เอาละครับตอนนี้นักมวยมุมแดงออกนอกสนามไปแล้วครับหูตัวกันนะหูตัวกันนะ เอาละครับแดงเก้าสามขาเข้าไปเลยครับเอาชนนะครับโอ้เอาคนไปชนกัน น้ำเงินใส่เข้าที่ข้างครับ เข้าเข้าตหลังนะครับเข้าเข้า
What a night. Ooh, what a night it was, it really was such a night. Came the dawn, and my heart in her love, and the night was gone. But I'll never forget the kiss, the kiss in the moonlight. Ooh, such a kiss, such a night.
โอ้ยครับพวกเราตอนนี้มาเจอเป้าหมายโคตรน่ารักโคตรน่ารักจริงถามชื่อดีกว่าชื่ออะไรครับ
จุ๊บแจงค่ะ
จุ๊บแจงเหรอครับอยู่คณะอะไรครับ
วิจิตรศิลป์ค่ะ
ปีอะไรครับ
ปีสามค่ะ
ปีสามโหแล้วนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิล์มค่ะ
อยู่คณะอะไรครับ
วิจิตรศิลป์
ปี
สาม
มาด้วยกันสเปคผู้ชายเป็นยังไงครับ
<laughs> สเปค ไม่ ไม่มีสเปคอะค่ะ
ขอแค่เป็นคนก็พอใช่ไหมครับโอเคงั้นให้พูดหนึ่งประโยคที่มีคำว่านี้ในประโยค
งานเนี้ยใช่เลย
โอ้โหขอบคุณมากครับ
And I'm filled with desire.
พี่กี้ครับลีดแอคบาร์ติดหลังเสื้อครับวันนี้ก็ชื่ออะไรครับ
นิ้งค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
นิ้งค่ะ
นิ้งแม่คะนิ้ง อยู่คณะแอคบาร์อยู่ปีอะไรครับ
อยู่ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งพระเจ้า เข้ามาเรียนเลยล่ะมีแฟนแล้วยังฮะ
ให้ทายว่ามีหรือยัง
ได้ได้ทายไหมครับจดทะเบียนสมรสกี่รอบแล้วครับ
ว้าย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อ่าวันวาเลนไทน์มีแผนจะทำอะไรครับ หนึ่งหลับข้ามวัน สองไปเที่ยวกับเพื่อนสามเที่ยวกับแฟนหรือว่าคิดเองก็ได้คิดเอง
ไปเที่ยวดีกว่า
เที่ยวกับใคร
เที่ยวกับเพื่อน
เฮ้ยมาเราสองคนยังว่างอยู่
อย่าอย่าเพิ่งขายตัวเองอย่าเพิ่งโปรโมทอย่าเพิ่งโปรโมทถามมาก่อนถามมาก่อนโอเคงั้นให้พูดหนึ่งประโยคที่มีคำว่านี้อยู่ในประโยค
คนนี้น่ารักค่ะ
โอเคครับขอบคุณนิ้งมากนะครับ ตามมาตามมา
ก็มาถึงนะฮะ ไฮไลท์ในวันนี้จุดไคลแม็กซ์ของงานเลยผมว่าเธอคนนี้นี่สวยที่สุดในงานแล้วนะฮะ ก็เป็นเพื่อนผมเองฮะ เชอรี่ สวัสดีครับเชอรี่ครับก็จะวาเลนไทน์แล้วเนาะอ่าคำถามนี้เด็ดเลยเชอรี่มีแฟนยัง
มีหรือยัง ยัง
เธอตอบแบบ ใช่เธอแบบตะกูตะกามเราขอสั้นๆเลยได้ใจความโอเคนะ
เนี่ยมอชอม่วนขนาดเจ้า
เป็นคำเมืองฮะเนี่ยที่เนี่ยมชสนุกมากผมเป็นซับไตเติลฮะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วเนาะ ก็เขาเรียกว่าได้ว่ามีพบก็ต้องมีจากนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเทปแรกของเราเนาะ
ครับวันนี้ก็เป็นเทปแรกของเรานะครับถามว่ารายการนี้ได้อะไรครับนี่ครับผม เฟซฮะขอเฟซได้ฮะ เห็นไหมครับดูหน้าตาผมสองคนนะขอเฟซได้ครับส่วนวันนี้รายการของเรานะครับถ้าสนใจอยากให้เราไปถ่ายทำที่ไหนอีกเขียนบอกมาได้ครับในแฟนเพจของเรานะ CMLive นะครับแล้วสนใจเข้ามากดไลค์นะครับเราจะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปครับผมสำหรับพวกเรารายการ CMLive ชิบหาย
วายป่ว
ลาไปก่อนครับผม
บายจุ๊บจุ๊บ
L'americano.